Milano Centrale นะคะ เป็นสถานีรถไฟนะคะ ก็ขอเพื่อนอ่าขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่channel ของ NT Life in Italy นะคะ วันนี้แม่นุชมาทำภารกิจนะคะ มางานแต่งงานของเพื่อนสาวนะคะ ก็ได้ได้ว่าเป็นงานนะคะ งานมงคลสมรสนะคะ ของสะใภ้อิตาลีคนใหม่นะคะ วันนี้แม่นุชก็เลยนะคะมา เป็นแขกในงานนะคะ ก็ตอนนี้กำลัง เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะก็เสร็จภารกิจอะไรเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ทั้งวันเลยทีเดียวนะวันนี้ก็เลยมาไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆกันนิดหน่อยนะ จริงๆแล้วมันก็จะไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยความที่ เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ติดเมาส์มอยกับเพื่อนอะไรด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสไม่มีเวลานะคะ ได้เมาส์มอยกันนะ เลยแบบว่าโอเคมา ทักทายแล้วก็มา อวยพรนะคะอวยพรงานแต่งของเพื่อนสาวนะคะ เพื่อน ที่มาจากจังหวัดเดียวกันเลยนะเรียนกันตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะคะ มัธยมไม่มัธยมต้นนะคะแต่ว่าเราอ่ะ ไม่ได้รู้จักกันนะในช่วงนั้นนะคะ มารู้จักกันตอนที่แบบว่า เออ เริ่มทำงานแล้วอะไรแล้วนะ นี่นะเพื่อนๆข้างในนะคะ ก็จะเป็น สถานีรถไฟนะคะ เหมือนประมาณหัวลำโพงบ้านเราอะไรประมาณนี้แหละ อืมนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ ว่ามี บินประมาณนี้ เดี๋ยวมนุษย์จะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตารางนะคะ partenza นะคะ partenza นี่ก็คือแบบว่า เดินทางออกจาก ที่มิลานนะคะกี่โมงนะคะ partenza นะคะเพื่อนๆก็ดูว่า partenza หรือว่า arrivi นะคะ arrivi ก็เป็นรถไฟเข้าเนาะ นี่นะคะ ที่นี่นะคะก็ยังคงใช้หน้ากากนะคะ เวลาขึ้นรถไฟหรือประมาณนี้เนาะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เดี๋ยวก่อนนะแม่นุชกำลังดูอยู่ว่าต้องใช้ตั๋วหรือเปล่า พอดีตั๋วแม่นุชอยู่ในโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวนะ ของแม่นุชจะต้องไปชานชาลาที่สิบสามนะคะเพื่อนๆอ่าชานชาลาที่สิบสาม ก็นะคะแม่นุชก็เลยพามาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ Milano Centrale นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะที่เวนิสนะคะ ก็ได้ได้ว่านะแม่นุชก็จะกลับเวนิสนะคะเพื่อนๆ <laughs> กลับบ้านเนาะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ เที่ยวที่ เมืองเวนิสนะคะ ก็สามารถติดต่อแม่นุชได้นะสำหรับใครที่สนใจจะ พาทัวร์พาเที่ยวนะคะ ให้แม่นุชพาทัวร์พาเที่ยวเนาะหรือว่าจะเป็นในส่วนของถ่ายภาพหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ สามารถติดต่อแม่นุชได้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้นะคะ มนุษย์ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทักทายกันแต่พอหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็ พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสต่อไปเนาะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ <laughs> ไอ้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้มนุษย์ด้วยเนาะเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แต่สนุกมากๆจริงๆค่ะ ได้เจอเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยเม้าท์มอยกันนะ ในโอกาสหน้าแม่นุชจะพาเพื่อนนะคะ เพื่อนสะใภ้อิตาลีนะ มานั่งเมาท์มอยกันเนาะก็ เอาไว้ในโอกาสต่อไปเราจะพานะคะมา มารู้จักมามามาทักทายกันเนาะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ